คือเหมือนมือแกจับไว้แน่นแล้วมันล็อกกับไอ้ตรงราวบันไดแน่นเลยแงะเท่าไหร่ก็แงะไม่ออก จนกู้ภัยเขาเลยต้องไปเอาเหล็กอะเหล็กเป็นเหล็กด้ามอะ เอามาใส่มือป้าแดงแล้วก็งัดกับราวบันไดนั่นน่ะถึงจะออก เมื่อกี้พี่หมีเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องไทยๆเนาะเดี๋ยวผม พาเพื่อนๆ ไปฟังเรื่องของ ประเทศไทยมั่งดีกว่า นะเรื่องของประเทศไทยโหเรื่องนี้ผมค่อนข้างติดมานานแล้วนะติดค้างมาประมาณสักสองสัปดาห์ได้เรื่องของประเทศไทยเนาะช่วงหลังๆไม่ค่อยได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยเท่าไหร่อันนี้เนี่ยถ้าผมจำชื่อของจำชื่อของคนในเรื่องผิดยังไงเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเจ้าของเรื่องฟังอยู่ ขอบคุณเรื่องนี้มากๆเลยนะครับผมจำชื่อไม่ได้จริงๆนะฮะว่า เจ้าของเรื่องเป็นใครนะฮะ อ่ะมาฟังเรื่องไทยๆบ้างดีกว่า เรื่องนี้ให้ชื่อเรื่องว่าตายไม่รู้ตัว นะ เวลาเราได้ยินคำว่าการตายไม่รู้ตัวเนี่ยส่วนใหญ่เนาะมักจะใช้กับคนที่เดินทางไปไหนมาไหนแล้วเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง แล้ววิญญาณเนี่ยก็เหมือนกับเขายังไม่รู้ตัวว่าเขาตายก็มักจะไปตามสถานที่ต่างๆตามจิตที่ตัวเองจะไปล่าสุดถูกไหม หรือบางคนเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านเนาะก็เห็นว่าคนในบ้านเนี่ย มีการสัมผัสได้ถึงคนที่เสียชีวิตระหว่างทางไปแล้ว อ่าแล้วก็พอมารู้อีกทีว่าเฮ้ยคนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็จะไม่เห็นดวงวิญญาณของคนคนนั้นอีกหรือว่าจะไม่รู้สึกถึงคนเหล่านั้นที่ตัวเองเนี่ยรู้สึกถูกไหม แต่ว่าเรื่องการตายไม่รู้ตัวที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเจ้าของเรื่องน่าจะชื่อว่าคุณก๊าซนะครับเขาได้เอาเรื่องนี้มาโพสต์ไว้ในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งแล้วผมก็ไปเจอมา คือผมไม่แน่ใจว่าในปัจจุบันเนี่ยคุณก๊าซอายุเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่คุณก๊าซเนี่ยอายุประมาณสักสิบขวบได้ประมาณสักป สาม ป สี่ แล้วในสมัยนั้นนะครับคือคุณก๊าซเนี่ยบ้านเขาจะอยู่ต่างจังหวัดเป็นครอบครัวใหญ่เลย ซึ่งในครอบครัวเนี่ยก็จะมีพ่อมีแม่นะครับแล้วก็มีป้าคนหนึ่งที่เป็นพี่สาวของคุณพ่อชื่อว่าป้าแดง ซึ่งป้าแดงเนี่ยแกเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคประหลาด ผมไม่รู้ว่ามันประหลาดหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่าโรคที่ป้าแดงแกป่วยอ่ะแกเป็นมาหลายปีมากแล้ว แล้วโรคที่ป้าแดงแกเป็นนะคือเขาเรียกว่าเป็นโรคเท้าเน่าอ่ะ เป็นโรคที่แบบว่าเท้าเป็นแผลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งในตอนแรกๆอ่ะมันก็ไม่ได้หนักจนกระทั่งเวลามันผ่านไปเรื่อยๆอ่ะไอ้แผลจากเล็กๆอ่ะ มันเริ่มลามขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงตะตุ่มมั่งแหละจนถึงบริเวณน่องขาบ้างแหละ จนหนักเข้าหนักเข้าอ่ะ ตัวของป้าแดงเองอ่ะไม่สามารถเดินได้เลย เพราะว่าเท้าเป็นแผล ซึ่งโรคเนี้ยรักษายังไงก็ไม่หาย คนที่สี่คือตัวของพี่ชาย พี่ชายของคุณการ์ดอ่าคนที่ห้าเนี่ยคือพี่สาว แล้วก็ประกอบด้วยคุณการ์ดคือเป็นน้องคนเล็กคนที่หกก็จะอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วบ้านที่คุณการ์ดอาศัยอยู่เนี่ยให้นึกถึงบ้านต่างจังหวัดนะครับเป็นบ้านไม้ยกสูงมีสองชั้นนะครับจะมีใต้ถุนด้วย แล้วอย่างที่ผมบอกไปคือป้าแดงเนี่ยแกเป็นโรคเท้าเน่าเนาะ พอแกเดินไม่ได้เนี่ยแกก็พยายามที่จะฝืนตัวเองในการที่จะอยู่บ้านให้มันมีประโยชน์ที่สุด โดยการทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าวหุงข้าวกวาดบ้าน ทำทุกอย่างที่ป้าแดงเนี่ยแกพอจะทำได้เพราะว่าแกก็ไม่อยากจะอยู่บ้านเฉยๆเพราะว่า มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แกก็พยายามจะทำงานบ้านทุกอย่างเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง ทุกคนในบ้านเนี่ยออกไปทำธุระกันหมด พ่อกับแม่เนี่ยก็ออกไปทำงาน ส่วนตัวของลูกๆเนี่ยก็ออกไปโรงเรียน จนตกเย็น คุณการ์ดเขากลับมาที่บ้าน ปรากฏว่าพอมาถึงบ้านน่ะ เห็นป้าแดงอ่ะนอนเสียชีวิตอยู่ตรงราวบันได แต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้นะว่าเสียชีวิตเพราะอะไรแต่ว่านอนหมดสภาพเลยอยู่ตรงบันไดทางขึ้น เขาก็เลยมีการไปบอกชาวบ้านแถวนั้นว่าเนี่ยป้าแดงเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยนอนอยู่ตรงบันไดช่วยมาดูหน่อย เขาก็เลยพากันแห่มาที่บ้านของคุณการ์ด พอผู้ใหญ่มาถึงเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเนี่ยป้าแดงน่าจะเสียชีวิตละเพราะว่ามองจากรูปร่างแล้วก็เอามือไปแตะที่ลมหายใจเนี่ยคือป้าแดงแกไม่หายใจแล้วเสียชีวิตไปแล้ว ก็เลยมีการแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าเนี่ยมีคนเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้นะก็มีการโทรไปหากู้ภัยไปหาพยาบาลนะครับให้มารับตัวของป้าแดงเนี่ยไปที่โรงพยาบาล หลังจากที่รถมาถึงเนาะก็มีกู้ภัยครับเขาเข้ามากำลังจะเอาศพป้าแดงเนี่ยเอาไปที่โรงพยาบาลเอาไปทำพิธีอะไรของเขาก็ว่าไปนะครับไปจัดแจงทางวิทยาศาสตร์อะไรก็ว่าไป แต่ว่าเรื่องแปลกเนี่ยมันเริ่มขึ้นตรงนี้ ตอนที่ป้าแดงแกนอนเสียชีวิตอยู่ที่บันไดเนี่ย คือมือแกจะเกาะอยู่ตรงราวบันได ไม่แน่ใจว่าตกลงมาจากข้างบนหรือเปล่านะ แล้วก็ไอตอนที่ถัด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 ลงมามือก็ไปคว้าราวบันไดเข้า ตอนแกเสียชีวิตเนี่ยมือก็เลยจับอยู่ที่ราวบันไดเลยจับแน่นเลยนะ กู้ภัยแกก็เลยพยายามจะแกะมือของป้าแดงออก แต่เชื่อไหม ง้างเท่าไหร่ ก็ง้างมือป้าแดงไม่ออก คือเหมือนมือแกจับไว้แน่นแล้วมันล็อกกับไอ้ตรงราวบันไดแน่นเลยแงะเท่าไหร่ก็แงะไม่ออก จนกู้ภัยเขาเลยต้องไปเอาเหล็กอะเหล็กเป็นเหล็กด้ามอะ เอามาใส่มือป้าแดงแล้วก็งัดกับราวบันไดนั่นน่ะถึงจะออก แล้วก็เลยเอาศพของป้าแดงอะไป ที่โรงพยาบาลแล้วก็มีการชันสูตรกันปรากฏว่าผลชันสูตรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าน่าจะตกมาจากข้างบนหรือเปล่าหรือว่าอาจจะหัวใจวายแล้วก็หล่นลงมาหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจผมจำไม่ได้นี่ขอโทษจริงๆนะครับ หลังจากวันนั้นก็มีการจัดงานศพกันที่วัด ทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยก็พากันไปงานศพเนาะไปนั่งฟังพระสวดไปร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณการ์ด ในคืนการจัดงานศพเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหตุการณ์ผ่านไปได้ปกติ กระทั่งจัดงานศพเผาเสร็จ ทุกคนก็ต่างแยกย้ายกลับไปที่บ้านของตัวเองเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนกันต่อไป หลังจากที่กลับมาที่บ้าน ในคืนแรก มันก็เริ่มเลย ในคืนนั้นตัวของคุณพ่อคุณการ์ด เขาจะลงมานั่งเขียนงานอยู่ที่ข้างล่างมาเขียนเหมือนกับคล้ายๆเขียนบันทึกหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ เขาก็กลัวว่าถ้าเขียนข้างบนเนี่ยกลัวลูกๆแล้วก็ภรรยาเขาจะตื่น ก็เลยลงมาข้างล่างแล้วก็มาเขียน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 งานของตัวเอง ในระหว่างที่กำลังเขียนงานอยู่นั้นน่ะ เขาบอกว่าสายตาตรงหางตาเนี่ย เขาเห็นเหมือนมีคนน่ะเดินขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งรูปร่างลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าเป็นผู้หญิง แล้วเขาก็จำได้เลยว่าเนี่ยลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นป้าแดงแน่นอน เท่านั้นแหละเขารีบปิดงานเลย แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วตัวเองก็ขึ้นไปนอน แล้วหลังจากนั้นคุณการ์ดบอกว่าพ่อก็ไม่เคยลงมาทำงานตอนกลางคืนอีกเลย อันนี้คือคุณพ่อเจอ ส่วนคนที่สองที่เจอเนี่ย คือพี่สาว มันมีอยู่คืนหนึ่ง ตอนนั้นทุกคนหลับกันหมดละ พี่สาวเนี่ยก็รู้สึกปวดฉี่ขึ้นมาตอนกลางคืน แล้วด้วยความที่ห้องน้ำมันอยู่ข้างล่างอ่ะ เขาก็เลยต้องเดินลงมาเข้าห้องน้ำถูกไหม แล้วระหว่างที่เดินลงมาจากชั้นสองอ่ะ พี่สาวบอกว่า เดินลงมาแค่ครึ่งบันไดเท่านั้น หมายถึงว่าครึ่งครึ่งกลางบันไดอ่ะเดินมาได้แค่ครึ่งทาง เขารู้สึกว่า เขาได้กลิ่น มันเป็นกลิ่นเหม็นๆน่ะเหมือนเวลาเราตัดเล็บแล้วมันมีกลิ่นของเศษขี้เล็บเราอ่ะ เหมือนเล็บเน่าเล็บขบอะไรพวกเนี้ย เขาบอกว่าเขาได้กลิ่นเหมือนเล็บขบอ่ะ มันลอยตีจมูกเขาเลย เขาก็เลยก้มลงไปมองที่เล็บเท้าตัวเองว่าเฮ้ยตัวเองเป็นเล็บขบหรือเปล่า พอก้มไปดูปุ๊บ สายตามันก็เลยแบบเบี่ยงไปข้างๆใช่ไหมเพราะว่าพอก้มลงไปมองที่นิ้วเท้าอ่ะ นิ้วเท้ามันยังปกติอยู่ แต่ด้วยความที่สายตามันเบี่ยงไปข้างๆอ่ะ ทำให้เขาเห็นว่าไอ้ตรงข้างล่างบ้านชั้นหนึ่งอ่ะ มันมีคนคนหนึ่งนั่งอยู่ตรงกลางบ้านเลย เขาก็เลยหันไปมอง ปรากฏว่าคนที่นั่งอยู่กลางบ้านอ่ะ คือป้าแดง แล้วป้าแดงอ่ะ ก็นั่งในลักษณะที่นั่งขัดสมาธิ แล้วก็เอาเท้าของตัวเองที่เน่าๆอ่ะ เอาขึ้นมาดม แล้วเขาบอกว่ากลิ่นมันฟุ้งมากมันฟุ้งจนตีมาถึงหน้าเขาอ่ะ แล้วในขณะที่ป้าแดงกำลังดมนิ้วเท้าของตัวเองอยู่อ่ะ สักพักป้าแดงก็กัดเล็บตัวเอง กัดเล็บนิ้วเท้าตัวเองครับกับกับ กับกับ ได้ยินเสียงแบบเสียงกัดอะแบบกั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 บดังสนั่นทั่วบริเวณชั้นหนึ่งของบ้านเลย ตัวของพี่สาวก็ตกใจ ตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก ในขณะที่ป้าแดงกำลังกัดนิ้วเท้าของตัวเองอยู่ พี่สาวบอกว่ามันมีจังหวะหนึ่ง ป้าแดงแกเงยหน้าขึ้นมามอง แล้วก็สบตากับตัวพี่สาว แล้วก็บอกว่าหนู หนูมาช่วยป้าหน่อย ป้าเจ็บเหลือเกิน เท่านั้นแหละพี่สาวได้สติวิ่งขึ้นไปบนบ้านเลย แล้วก็ไปนอนคุมโปงทั้งคืน อันนี้คือสิ่งที่พี่สาวเจอ ส่วนคนสุดท้ายที่เจอก็คือ พี่ชายของคุณก๊าซ คือในช่วงนั้นนะครับตอนที่พี่ชายของคุณก๊าซเขาจะเจอเนี่ยคือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่ใกล้จะสอบที่โรงเรียน ตัวของพี่ชายเนี่ยก็ลงมาติวหนังสือที่ชั้นล่างบริเวณชั้นหนึ่ง แล้วด้วยความที่มันใกล้สอบอ่ะเขาก็จะต้องติวหนังสือกันค่อนข้างนานหน่อย ก็นั่งติวหนังสือนั่งอ่านนู่นอ่านนี่ไปเรื่อย จนประมาณสักห้าทุ่ม ระหว่างที่พี่ชายกำลังอ่านหนังสืออยู่ มีเสียงเคาะประตู ป๊อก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  ดังมาจากหน้าบ้าน พี่ชายก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าคนในละแวกบ้านเนี่ยเขามาขอความช่วยเหลือหรือว่าอาจจะมาขอกับข้าวอาจจะมาขอเครื่องปรุงอะไรหรือเปล่า ก็กำลังจะเดินไปเปิดประตู แต่ว่าในจังหวะที่กำลังจะเดินไปนั้นน่ะ มันมีเสียงเสียงหนึ่ง ตะโกนมาจากหน้าบ้าน ไอ้หนู เปิดประตูให้ป้าหน่อยป้าจะเข้าไปทำกับข้าวไอ้หนูเปิดประตูให้หน่อยป้าจะเข้าไปหุงข้าวลูก แล้วพี่ชายแกบอกว่าแกจำได้แม่นเลยว่าเสียงที่ดังมาจากหน้าประตูอ่ะ มันคือเสียงของป้าแดง เท่านั้นแหละ พี่ชายปิดหนังสือ วิ่งขึ้นไปที่ชั้นสองเลย แล้วเชื่อไหมว่า หลังจากที่ขึ้นไปที่ชั้นสองอ่ะ ก็ยังมีเสียงเคาะประตูอยู่ ป๊อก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  ไอ้หนู เปิดประตูให้ป้าหน่อยลูกป้าจะเข้าไปหุงข้าวเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเปิดประตูให้ป้าหน่อยป๊อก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  ทั้งคืน แล้วหลังจากที่เจอเรื่องนี้เนี่ยพี่ชายก็ไม่กล้าที่จะลงมาอ่านหนังสือคนเดียวอีกเลยณตอนกลางคืน พอเหตุการณ์คนในบ้านเจอกันบ่อยเข้าบ่อยเข้าแบบนี้เนี่ย ตัวของครอบครัวเนี่ยก็เลยคิดว่าเฮ้ยต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็เลยมีการไปเชิญพระมาไปนิมนต์พระมาว่าให้มาช่วยปัดเป่าสิ่งไม่ดีเนี่ยในบ้านหน่อย ก็นิมนต์พระท่านมาครับพระท่านก็มาพรมน้ำมนต์ให้ แล้วก็มีประโยคประโยคนึงที่พระท่านบอกมากับทุกคนในบ้านนะครับเขาบอกว่า เนี่ย ญาติของโยมยังอยู่นะ เขายังไม่ได้ไปไหน เขายังเป็นห่วงอยู่ บ้านหลังนี้เขารักมากเลย เขาไม่ไปไหนหรอกเขาจะอยู่กับโยมนี่แหละ ตัวของครอบครัวเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านหลังเดียวที่เขามีในตอนนั้นน่ะ เขาเลยต้องจำใจอยู่ร่วมกับผีนับตั้งแต่วันนั้นเลย ก็คือผีของป้าแดงนี่แหละ แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในเวลากลางคืนเนี่ยก็จะไม่ลงมาเข้าห้องน้ำตอนกลางคืนเนี่ยก็จะไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับการเจอผีอะ แล้วหลังจากที่พระท่านมาพรมน้ำมนต์ให้เนี่ยก็ไม่เคยมีคนในบ้านเนี่ยเจออะไรแปลกๆเกี่ยวกับ ป้าแดงอีกเลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าป้าแดงแกอาจจะไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะหรือว่าแกอาจจะได้รับส่วนบุญจากพระรูปนี้แล้วหรือเปล่าก็เลยไม่ได้มาปรากฏตัวอะไรให้เห็น แต่คนในบ้านเนี่ยเขาก็ยังเชื่อว่าป้าแดงอ่ะ น่าจะอยู่ในบ้านร่วมกับคนอื่นๆเหมือนเดิมนั่นเอง เรื่อง ประมาณนี้ครับ ตายไม่รู้ตัว